ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
สัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับตลาดสหรัฐ เป็นสัปดาห์ที่อัดแน่นไปด้วยอีเวนต์และข้อมูลสำคัญสำคัญที่จะบอกเราได้เลยว่าทิศทางเศรษฐกิจข้างหน้าจะเป็นยังไง เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับว่ามีอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง คำถามใหญ่ๆเลยก็คือตลาดกำลังรออะไรอยู่กันแน่ ข้อมูลทั้งหมดที่กำลังจะทยอยออกมาเนี่ยจะให้คำตอบอะไรเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐบ้าง เราจะมาหาคำตอบกันในภาพรวมของสัปดาห์นี้ครับ โอเค เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราจะมองเรื่องราวทั้งหมดในสัปดาห์นี้ผ่าน สาม บททดสอบหลักๆ ด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องกำลังซื้อของผู้บริโภค และกลยุทธ์ของบริษัทใหญ่ ไปจนถึงสัญญาณเงินเฟ้อ และทิศทางนโยบายการเงิน แล้วก็จะไปวัดชีพจรเศรษฐกิจกันแบบจริง ๆ จังๆ ก่อนจะมาสรุปกันในตอนท้ายครับว่า ตลาดจะเลือกเดินไปทางไหน เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เราจะมาถอดรหัสกันว่า สาม บททดสอบหลักที่ตลาดกำลังเผชิญหน้าอยู่นี่มันมีอะไรบ้าง สาม บททดสอบที่ว่าเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆ มันก็คือ สามคำถามใหญ่ ๆ ที่ตลาดกำลังอยากรู้คำตอบใจจะขาดเลย หนึ่ง ก็คือ สุขภาพของภาคธุรกิจและกำลังซื้อของผู้บริโภคยังโอเคอยู่ไหม สอง เงินเฟ้อจะกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ต้องทำอะไรต่อไป และ สาม ภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐจริง ๆ แล้วตอนนี้แข็งแกร่งหรือว่ากำลังเปราะบางกันแน่ โอเค เรามาเริ่มกันที่บททดสอบแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพภาคธุรกิจและผู้บริโภค ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะได้เห็นภาพสะท้อนจากทั้งการประชุมของผู้นำระดับโลก แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดกับผู้บริโภคมากๆเลยครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเปิดมาวันจันทร์ก็ดูจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการ แต่เบื้องหลังความเงียบนี่แหละครับ การประชุมที่สำคัญมาก ๆ อย่าง World Economic Forum ที่ดาวอสก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ก่อนที่ทุกสายตาจะพุ่งไปจับจ้องที่ผลประกอบการของ Netflix ในวันอังคารครับ ทำไมดาวอสถึงสำคัญน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เวทีประชุมธรรมดาทั่วไป แต่มันคือเวทีที่เหมือนกับส่งซิก หรือส่งสัญญาณชี้นำทิศทางเศรษฐกิจโลกกันเลยทีเดียว คำพูดหรือท่าทีของผู้นำที่นั่น สามารถเปลี่ยนมุมมองของตลาดในเรื่องเงินเฟ้อ เอ ไอ หรือแม้แต่เรื่องการเมืองระหว่างประเทศได้แบบทันทีทันใดเลยครับ ทีเนี้ยมาดูกันที่ Netflix บ้าง ทำไมผลประกอบการของบริษัทสตรีมมิ่งถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่า Netflix เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวชี้วัดกำลังซื้อของคนจริง ๆ เลยนะครับ ว่าคนยังยอมจ่ายเงินค่าสมาชิกรายเดือนกันอยู่ไหมจำนวนสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้บอกอะไรได้เยอะเลยครับ แต่เรื่องที่ตลาดจับตาดูมากกว่าตัวเลขกำไรขาดทุนซะอีก ก็คือข่าวลือที่ว่า Netflix อาจจะเข้าซื้อ Warner Bros โห นี่คือการเดิมพันที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าทำสำเร็จเนี่ย Netflix จะได้คลังคอนเทนต์กับ ไอ พี ดัง ๆ มาอยู่ในมือเพียบเลย แต่ในทางกลับกันความเสี่ยงก็มหาศาลเหมือนกันครับ ทั้งเรื่องเงินทุน ทั้งเรื่องหนี้สินก้อนโตที่จะตามมา นี่แหละครับที่นักลงทุนกำลังชั่งใจกันอยู่ ไปกันต่อที่บททดสอบที่ สอง นะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของสัญญาณเงินเฟ้อและทิศทางนโยบายการเงิน ซึ่งที่น่าสนใจคือสัปดาห์นี้เนี่ยสัญญาณที่ว่าไม่ได้มาจากตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มาจากคำพูดของบุคคลสำคัญด้วย พอมาถึงวันพุธ โฟกัสของตลาดนี้แทบจะย้ายจากตัวเลขไปอยู่ที่คำพูดของคนคนเดียวเลยครับ ก็คือสุนทรพจน์ของโดนัลด์ทรัมป์ที่ดาวอสทำไมถึงสำคัญ ก็เพราะแนวนโยบายของเขานี่แหละครับ โดยเฉพาะเรื่องการค้า เรื่องกำแพงภาษี มันส่งผลกระทบโดยตรงกับเรื่องเงินเฟ้อได้เลย เพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆ เลยก็คือ ท่าทีของเขาจะเป็นยังไง คือถ้าออกมาแบบแข็งกร้าว โอ้โห ตลาดนี่อาจจะกลับมากังวลเรื่องเงินเฟ้อกันอีกรอบเลยนะครับ แต่ถ้าท่าทีออกมาดูผ่อนคลาย เน้นความร่วมมือ ก็อาจจะส่งผลดีต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงได้เหมือนกัน ดังนั้นวันพุธนี่อาจจะเป็นวันที่ตลาดเหวี่ยงตามข่าวมากกว่าตัวเลขก็ได้ครับ และแล้วเราก็มาถึงบททดสอบสุดท้ายที่อาจจะบอกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือการวัดชีพจรเศรษฐกิจสหรัฐกันแบบจริง ๆ จัง ๆ ผ่านชุดข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ ที่จะประกาศออกมา วันพฤหัสบดีนี่แหละครับ ที่หลายคนยกให้เป็นวันที่หินที่สุดของสัปดาห์ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามีทั้งข้อมูลเศรษฐกิจชุดใหญ่แบบจัดเต็ม แถมยังมีผลประกอบการของบริษัทเทคสำคัญสำคัญออกมาพร้อมกันอีก เรียกได้ว่ามากันแบบครบ ๆ เลย ตัวแรกเลยที่สำคัญสุดๆ ก็คือ Core PCE ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมาตราวัดเงินเฟ้อตัวโปรดของ Fed เลยนะครับ เพราะมันตัดเอาสินค้าที่ราคาผันผวนอย่างอาหารและพลังงานออกไปทำให้เห็นแนวโน้มเงินเฟ้อที่แท้จริงได้ดีกว่า ตัวต่อมาคือ Jobless Claims หรือจำนวนคนที่ไปขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครับ ตัวเลขนี้เปรียบเหมือนการจับชีพจรของตลาดแรงงานแบบ real time เลยนะครับ มันเร็วมาก ถ้าตัวเลขนี้พุ่งขึ้นมาก็อาจจะเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยว่า ตลาดแรงงานที่เคยแข็งแกร่งกำลังเริ่มมีปัญหา และแน่นอนครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือ GDP ตัวนี้คือภาพที่ใหญ่ที่สุดแล้ว เป็นการวัดการเติบโตของเศรษฐกิจทั้งประเทศเลย ว่าภาพรวมทั้งหมดของสหรัฐเนี่ยกำลังโตขึ้น หรือว่ากำลังชะลอตัวลง สไลด์นี้สรุปไว้ดีมาก ๆ เลยครับ มาดูกันทีละตัวนะ อย่าง Core PCE เนี่ย ถ้าออกมาต่ำกว่าคาด อันนี้คือดีเลย ตลาดแฮปปี้ มีลุ้นลดดอกเบี้ย แต่ถ้าสูงกว่าคาดแล้วก็เรื่องดอกเบี้ยสูงยาวนานกลับมาหลอนแน่ ๆ ส่วน Jobless Claims ถ้าสูงขึ้นก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อเศรษฐกิจ แต่ที่ซับซ้อนสุด ๆ เลยคือ GDP นี่แหละครับ พอถ้าออกมาสูงไป ตลาดก็จะกลัวว่าเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไป เดี๋ยว Fed ก็ต้องคงดอกเบี้ยสูงไว้นานๆอีก แต่ถ้าออกมาต่ำไปก็จะกลัวว่าเศรษฐกิจกำลังจะถดถอย กลายเป็นว่าสูงไปก็ไม่ดี ต่ำไปก็ไม่ชอบ เป็นสถานการณ์ที่น่าปวดหัวสำหรับตลาดเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายสัปดาห์กันในวันศุกร์ คราวนี้จะเป็นตัวเลขที่สะท้อนเศรษฐกิจในภาคปฏิบัติจริง ๆ ครับ นั่นก็คือดัชนี PMI ที่จะบอกเราว่าภาคธุรกิจกำลังคึกคัก หรือซบเซา และอีกตัวก็คือความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซึ่งจะบอกได้ว่าคนทั่วไปรู้สึกมั่นใจกับสภาพเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ หลังจากที่เราผ่านบททดสอบต่างๆ มาทั้งสัปดาห์แล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วตกลงตลาดจะเดินไปทางไหนกันต่อ มาลองสังเคราะห์ผลลัพธ์ทั้งหมดดูครับ ใช่สรุปง่ายๆนะครับทิศทางตลาดในสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะถูกตัดสินด้วย สาม ปัจจัยหลักๆ เลย หนึ่ง. เงินเฟ้อเป็นยังไงจากตัวเลข Core PCE สอง. สภาพเศรษฐกิจจริง ๆ แข็งแรงแค่ไหน ที่เราดูจาก GDP PMI แล้วก็ตัวเลขการจ้างงาน และ สาม. แนวโน้มกำไรของบริษัทใหญ่ ๆ เป็นยังไงบ้าง ซึ่งนอกจาก Netflix ก็ยังมี Intel ที่เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญมากๆครับ ทีนี้ผลลัพธ์มันก็จะออกมาได้ สอง ทางหลักๆ ครับ ทางแรกคือสถานการณ์ risk on หรือที่เรียกว่าเปิดรับความเสี่ยง อันนี้คือสถานการณ์ในฝันเลยครับ คือเงินเฟ้อลดลงเศรษฐกิจก็ชะลอตัวแบบสวยๆ ไม่ได้พัง แบบนี้ตลาดก็จะพร้อมลุยต่อ แต่ถ้ามันออกมาอีกทางล่ะ คือเงินเฟ้อยังสูงปรี๊ดหรือเศรษฐกิจดูร้อนแรงเกินไปจนน่ากลัว ตลาดก็จะเข้าสู่โหมด risk off ทันที หรือก็คือปิดรับความเสี่ยง ซึ่งอาจจะนำไปสู่แรงเทขายได้เลย และคำถามสุดท้ายที่ทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือ จากข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาในสัปดาห์นี้ ตลาดได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วหรือยัง ว่าจะเลือกเดินทางไหนกันแน่ ระหว่าง risk on กับ risk off เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับ
โอเคครับทุกคน ถ้าดูมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณรอดจากสัปดาห์โหดของตลาดสหรัฐมาได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Core PCE GDP PMI งบ Netflix งบ Intel หรือแม้แต่คำพูดผู้นำที่พูดทีเดียว ตลาดสะดุ้งทั้งโลก
ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้คือสูตรสำเร็จของความผันผวนเลย ข้อมูลก็แน่น ข่าวก็แรง แถม Narrative เปลี่ยนได้วันต่อวัน ถ้าใครยังคิดว่าตลาดจะขึ้นหรือลงเพราะเหตุผลเดียว บอกเลยว่า ระวังโดนตลาดตบเบาๆ แต่เจ็บลึกนะคะ
สิ่งที่อยากฝากไว้จริง ๆ คือ ตลาดช่วงนี้ไม่ได้เล่นแค่ตัวเลขออกมาดีหรือแย่ แต่มันเล่นว่าดีกว่าที่ตลาดคิดไว้หรือเปล่า และกระทบมุมมองดอกเบี้ยของ Fed ยังไง เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างวิ่งกลับไปที่คำถามเดิม Fed จะลดดอกเบี้ยได้จริงไหม และเมื่อไหร่
และอย่าลืมว่างบบริษัทอย่าง Netflix หรือ Intel ไม่ได้ดูแค่กำไรไตรมาสนี้ แต่ตลาดกำลังฟังว่าผู้บริหารมองอนาคตยังไง กล้าลงทุนไหม กล้ารุกหรือเริ่มตั้งการ์ด ถ้า Narrative เปลี่ยน หุ้นก็เปลี่ยนทิศได้ทันที แบบไม่ถามความรู้สึกคนถือเลยค่ะ
เพราะงั้นใครที่รู้สึกว่าตลาดช่วงนี้มันกวนตีนนิดๆ เดาใจยากหน่อยๆ บอกเลย คุณคิดถูกแล้ว ตลาดมันตั้งใจเป็นแบบนั้นแหละ หน้าที่เราคือไม่ต้องทายถูกทุกช็อต แต่ต้องรู้ว่าตอนนี้เกมเขาเล่นด้วยกติกาอะไร
ถูกต้องค่ะ บางสัปดาห์ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ถือว่าเก่งแล้ว การรอดสำคัญกว่าการโชว์เทพ เพราะโอกาสจริง ๆ จะมาหาคนที่ยังมีกระสุน มีสติ และไม่หัวร้อนตามข่าวค่ะ
สุดท้ายนี้ ถ้าคุณอยากเข้าใจตลาดให้ลึกขึ้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าข่าวออกอะไร แต่รู้ว่าตลาดตีความข่าวนั้นยังไง ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้ด้วยนะครับ
ช่องนี้เราไม่ได้สัญญาว่าจะพารวยข้ามคืนนะคะ แต่เราจะช่วยให้คุณไม่หลงทาง ไม่โดนข่าวลาก และไม่ตัดสินใจมั่วเพราะอารมณ์ ใครชอบคอนเทนต์วิเคราะห์ตลาดแบบเข้าใจง่าย แต่ไม่ขายฝัน กดติดตามไว้เลยค่ะ
และขอย้ำกันชัดๆ ตรงนี้อีกครั้งนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลและการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ชมทุกคนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตัวเอง
ตลาดยังไปต่อ ข่าวยังมาอีกยาว แต่ถ้าเรามองเกมออกก่อน ตลาดก็ทำอะไรเราได้ยากขึ้น เจอกันคลิปหน้าในช่องลงทุนอะไรดีค่ะ
ดูแลพอร์ตกันดีๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ